วันนี้นะคะเราก็มีเวลามีโอกาสค่ะ กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็เกิดอาการแบบว่า หิวข้าวค่ะทุกคน มาทานข้าวด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ อาหารของเรานะจ๊ะก็มีไม่มากจ้ะก็จะเป็นเมนูอาหารแบบบ้านๆของเรานะจ๊ะก็จะเป็นต้มยำซี่โครงหมูจ้ะต้มยำซี่โครงหมูนะคะ ต้มแซ่บจ้ะก็จะเป็นต้มแซ่บรสเด็ดนะคะ เจ้าประจำเราไม่ได้ทำเองหรอกค่ะ นั่นก็คือน้ำพริกกะปินะจ๊ะก็จะมีผักมีเครื่องเคียงนะคะ มีถั่ว มีถั่วมีแตงนะคะ แล้วก็จะมีลาบหมูจ้ะก็จะมีเครื่องเคียงด้วยพริกสดนะคะ อร่อยมากจ้ะน้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลานิลอร่อยจริงๆค่ะทุกคนเนาะสำหรับท่านไหนที่เป็นเมนูบ้านเราทั้งนั้นเลยนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่เนาะหาทานไม่ยากค่ะ ทุกคนนี่ก็คือน้ำพริกนะ มาทานด้วยกันนะของโปรดเราเลยเจ้านี้นะคะ ไม่ได้ทำสักอย่างหรอกพี่น้องบ่ได้เฮ็ดจักอย่างเนาะค่ะ ก็ก็ซื้อมานะพี่น้องค่ะอืมมากินข้าวนำกันเด้อกินคนเดียว มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน กินผู้เดียวหาหมู่กินนี่ล่ะจ้าพี่น้องคะผู้ใดยังบ่ได้กินข้าวก็มาเด้อ ก็นี่แหละอาหารที่เราแบบ เนาะกับข้าวกับข้าวบ้านเราไหมจ้ะพี่น้อง กับข้าวบ้านเรามีอิหยังล่ะก็มีแนวนี่ล่ะจ้ะอืมแซ่บหลายกินกับข้าวสวยจ้ะ แล้วก็ อืม กินแตงด้วยเด้อมาเด้อจ้ะกินข้าวนำกัน อืมสะอ่อนหน่วยพริกน้ำพริกกะปิจ้ะเจ้านี้ อันนี้ไม่ใช่เจ้านี้ แม่ของให้มาจ้ะ ก็เข้าไว้ในตู้เย็นค่ะทุกคนยังไม่ได้กิน <laughs> อืม แซ่บแซ่บแซ่บหลาย อืม มีทั้งน้ำพริกกะปิ มีทั้งน้ำพริกปลา ต้มแซ่บซี่โครงหมูพี่น้อง ก็เราก็มาตุ๋นจนเนื้อเปื่อยแล้วแหละ จนซี่โครงหมูเปื่อยค่ะ อืม สะออนจ้ะ สะออนแนวอยู่แนวกินเฮานี่แหละจ้ะทุกคน มาเด้อ กินเป็นตาอ้วนค่ะ กินคนเดียวก็อร่อยได้ ว่าแต่เราหิว อืม อันนี้อร่อยมากเลยนะ อืม นี่ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อยจ้ะ อันนี้ก็อร่อยจ้ะ เพราะอะไรรู้ไหม หิวมากเนี่ย อยากกินหมดทุกอย่างค่ะ จริงค่ะ ถ้าเราแบบหิวหิวมาเด้อ นอกกรณีนะ เราหิวมานะ เรากินได้หมดทุกอย่างค่ะ นี่แหละค่ะ ครีเอเตอร์เนาะพี่น้อง จักว่าครีเอเตอร์ จักว่ายูทูบเบอร์ อืม กินไปคุยไปจ้ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ด้วย อาหารแสนอร่อยของเรานะจ๊ะ เราทานข้าวก่อนนะจ๊ะทุกคน